บ้านคนน้อยก็ไป
วันนี้เราจะไปลงดูชีวิตจริง ซึ่งตาก็มองไม่ค่อยเห็น หูก็ไม่ค่อยได้ยิน วันนี้เราจะไปดูด้วยกันนะครับ
อาจารย์จะมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ ครับพ่อ เห็นยัง เห็นยังไงเนี่ย
ผมแบบเอาดินเสียไปถมพุ่นนะครับ
ครับต้องขออภัยนะครับที่พูดเสียงดัง เพราะเนื่องจากหูของพ่อเขาไม่ได้ยินครับ
อะไรเสียวผลโทรมาเสียไปลาบอก
เอาไป คนดุคนมันเนาะ
โอ้ยผมเห็ดพ่อเห็ดได้ครับ ผมพ่อเห็ดได้โอ้ยคนกระตุกโศก มันนั่น
อย่างไงเนี่ย
หมากปอ
ว่าแม่นนี่พออย่างนี้
ทอ
นี่บ่
ผลคนออกไปนี่
เอาไปกดออกอย่าง
มันบ่ได้รับผลประโยชน์
หือ
มันบ่ได้รับผลประโยชน์ อยู่ใต้เขาอัด สามทอน ตัวนัดพบหมอ ไปทางนี้ไปครับ ผมหัวกับ
เปลี่ยน ต่อกระจกให้
หา
เปลี่ยนต่อกระจกตาให้ไหม เปลี่ยนต่อกระจกตาให้ไหม
ก็เป็นอัน ม่านตาให้
เขาจะเอามาวาง
วันนี้ขอพระองค์ทรงรักษาตาท่านรักษาหูของท่าน
ว่าก่อน
โอ้พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้ารื้อฟื้นสภาพ ชีวิตใหม่ ให้กับพ่อน้อยอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดปกคลุมลงมาปกครองลงมาท่ามกลางจิตใจและวิญญาณร่างกายนี้ โอ้สรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดทำงานเป็นพิเศษ